ฉันมีคำถามมากมายที่อยากถามแม่ แต่ถึงจะถามไป ก็คงไม่ได้คำตอบ แม่พูดไม่ได้ เสียงของฉันก็คงไม่ต่างจากกระดิ่งนี่ แม่ไม่เคยได้ยิน ตอนเป็นเด็ก แม่ฝากฉันไว้บ้านรับเลี้ยงเด็กตลอด แม่คงไม่อยากอยู่กับฉันมั้ง เวลาถูกเพื่อนแกล้ง ต่อให้ฉันบอกแม่ แม่ก็คงทำอะไรไม่ได้หรอก ความเห็นในสมุดพกแค่ไม่กี่บรรทัด แม่ยังเขียนให้ได้แค่นี้เลย จนถึงตอนนี้ แม่ไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าฉันต้องเจอกับอะไรบ้าง ถ้าเป็นแบบนี้ ฉันไม่ต้องมีแม่ก็ได้
อะไรอ่ะแม่ ไม่เห็นรู้เรื่องเลย ล่ามภาษามือ โอ้ยแม่ แม่จะให้หนูคุยกับแม่ผ่านล่ามเนี่ยนะ ทำไมจะต้องเอาเรื่องของเราไปคุยให้ใครก็ไม่รู้ฟังด้วยอะคะ เชิญแม่คุยไปคนเดียวเลย
อ้าวคนไข้ตื่นพอดีเลย เป็นยังไงบ้างครับยังเวียนหัวอยู่หรือเปล่า
ก็นิดหน่อยค่ะ
เบื้องต้นไม่น่ามีอะไรนะ ร่างกายอ่อนเพลีย เห็นคุณแม่บอกว่าคนไข้เครียดๆก็อาจจะทำให้หมดสติได้ ยังไงก็รอดูอาการสักวันหนึ่งก่อนแล้วกันนะ โอเคนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ้าวว่าไงหนุ่มน้อย เดี๋ยวโทรหาพี่ล่ามได้เลยนะ เราจะได้คุยกัน เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ผมไม่หอบแล้วครับ กินข้าวหมดแล้วด้วย
อ๋อโอเคเก่งมากเลย เดี๋ยวหมอขอตรวจหน่อยนะ หายใจลึกๆเดี๋ยวอีก2-3 วันก็ได้กลับบ้านอีกแล้วนะ นะโอเคดีมาก
สิ่งที่แม่มีให้ ก็คือความเงียบ และความว่างเปล่า
หนูหายแล้ว ขอไปนอนก่อนนะ แม่ นี่ใช่ไหมล่ามภาษามือที่แม่บอกอ่ะ
สวัสดีค่ะ TTRS ยินดีให้บริการค่ะ ค่ะ ขณะนี้กำลังเป็นล่ามให้กับคุณแม่นะคะ แม่ไม่รู้ว่าลูกมีปัญหาอะไร แต่แม่เห็นยอดเงินในบัญชีธนาคารของลูกแล้ว แม่ก็เลยเอาของแม่ให้
แต่ที่ผ่านมาแม่ไม่เคยสนใจหนูเลย ไม่เคยแม้แต่อยากจะเลี้ยงหนูด้วยซ้ำอ่ะ เวลาที่หนูเจ็บ แม่ไม่เคยรู้ว่าหนูรู้สึกยังไงอะ แม่ไม่เคยทำเหมือนที่คนอื่นเขาทำให้ลูกเลย แต่
สุดท้ายฉันก็ยอมรับว่า แม่ ที่ไม่เคยได้ยินเสียง แม่ ที่ไม่เคยรับรู้อะไร
สวัสดีค่ะลูกค้าทำรายการอะไรคะ
แม่
มาฝากเงินค่ะ
ที่ไม่เข้าใจความรู้สึก
ได้ค่ะฝากเงินนะคะ
ก็คือแม่ ที่ทำให้ลูกได้ทุกอย่าง
แม่รักลูกนะ อยากให้ลูกมีความสุข แม่รับรู้ความรู้สึกของลูกเสมอนะ
คนที่ไม่ได้ยิน อาจเป็นคุณ